สวัสดีครับ พบกับเอมี่พูดไปเรื่อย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 วันนี้เราได้เจอกันอีกแล้ว <coughs> วันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะ เต้นเต้นเต้น เอาหลังซองแล้วกัน นี่คืออะไรเอ่ย รู้จักเปล่า ไม่คุ้นปิดโลโก้ไว้ นี่คือสบู่ สบู่สบู่สบู่ล้างหน้า สบู่ล้างหน้าตอนนี้ มีขายที่ตลาดกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่อะไรมินิมาร์ท <coughs> มินิมาร์ท อ่ะไม่ต้องเอ่ยเนาะ เยอะแยะ มีอะไรบ้างอะ เลขเจ็ด <laughs> ตัวซีตัวซีกับตัวอะไรอะ แล้วก็อะไรอีกที่เป็นมินิมาร์ทอะโลโล อ่ะนั่นแหละส่วนมากเดี๋ยวนี้มีขายกันเพียบเลย แล้วก็ร้านที่ขายตามช็อปพวกเสริมสวยบางทีก็มีขาย อืม นี่มาเข้าเรื่องกันเลย ว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้เนาะ เขาใช้อะไรล้างหน้าไม่รู้อะบางคนนี่หน้าตาผิวปัง เอ่อ ก็สมุนไพรบ้านเรานี่แหละที่เขาไม่ได้เอามาทำเป็นสบู่เนี่ย อะไรมามุเยอะแยะไปหมดเลยเขาก็เอามาล้างหน้ากันแล้วแต่สมัยเนี้ยเรา ต้องไป ทำเองไม่ได้ ต้องไปซื้อแบบเนี้ยถึงจะโอเคอยู่บางคนก็ไม่ชอบแบบสบู่บางคนก็ชอบแบบโฟม ก็หน้าเราบางคนเนี่ยหน้าตา มันเป็นมันบางทีมันมาเลย สักพักนี่มันมาแล้ว <laughs> มันมัน มัน น่าเกลียดนะมัน <laughs> สบู่ ล้างหน้าเดี๋ยวนี้ก็เลยเป็นที่นิยมของคนทั่วไปเพราะว่า เกลียดหน้ามัน มันเนี่ยมาเป็นเป็นแถวเลย ถ้าเกิดอากาศร้อนๆเนี่ยหน้าล้างหน้ากันจนหน้าแห้งแห้งแล้วก็แห้งอีก <laughs> บางคนที่เหงื่อออกง่ายก็ต้องใช้ บางคนก็ใช้ซับหน้ามันอะไรนะอะไรซับนะกระดาษทิชชู่ <laughs> จะเอาอะไรมาซับล่ะเอาสบู่ซับเหรอ ซับอย่างเงี้ย <laughs> ให้ล้างหน้าบ่อยๆมันก็ไม่ดีเพราะว่าเซลล์ถ้าเกิดล้างหน้าแล้วมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกไม่ถูก <laughs> ก็ <coughs> สบู่โฟมล้างหน้าแล้วก็อะไรนะบริษัทพวกขายตรงที่เขาก็มีขายบางที ทุกบริษัทเลยเขาจะมี เขาจะมีแข่งกันเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ อะไรๆก็แข่งขันกันทั้งนั้นขนาดสบู่ก็มีหลายยี่ห้อ หลาย ผลิตแทบแทบไม่ทันเพราะคนใช้กันเยอะบางคนสบู่อันไหนยี่ห้ออันไหนที่ใช้ดีคนก็ใช้เล็งที่สบู่นั้นโอ้ ไม่เป็นท่าเลยนี่ก็เริ่มหน้ามันย้อยแล้ว เริ่มมาแล้ว อ่า แล้วทีนี้โฟมล้างหน้า โฟมสบู่ หน้ามัน บางคนก็หน้ามีสิว เมื่อก่อนนี่สิวเยอะมากเลยนะ แต่นี้ที่ไม่ค่อยมีเพราะว่าสิวเนี่ยอันดับมีอยู่สองมีอยู่สองอย่างที่จะเกิดสาเหตุก็คือเปลี่ยนฮอร์โมนกับแพ้เครื่องสำอาง ก็คนที่เป็นสิวเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วง ว่าอู้รักษามาเป็นปีเป็นชาติแล้วไม่หาย ก็ ต้องคอยดูว่าตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเราเอายาคุมมากิน เพราะว่ามันต้องมันอยู่ที่ฮอร์โมนเราเปลี่ยนด้วยสิวถึงได้ขึ้น ถ้าผู้หญิง มีสิวก็เราเอายาคุมมากินเผลอๆบางทีสิวหาย ถ้าเป็นผู้ชายก็ลองดู <laughs> จะบอกให้ซื้อยาคุม <laughs> ผู้ชายกินยาคุมกับพวกกระเทยสิ <laughs> อ๋อไม่ใช่ละผู้ชายก็ให้ล้างสิวบ่อยๆ ใช้ล้างหน้าบ่อยๆ ล้างสิวบ่อยๆ ใช้โฟมล้างหน้าที่มันแบบลดหน้ามัน อ่าก็เครื่องสำอางถ้าเกิดใช้อันไหนแล้วรู้สึกมีสิวขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนดูว่า เออไม่มีโอเค ไม่มีสิวโอเค ถ้าเกิดแพ้แพ้จะมีสิวขึ้นก็ต้องเปลี่ยน มีอยู่แค่สองอย่างนี้เองสิวขึ้นน่ะ บางคนก็ลองไปหาอะไรกินดูที่มันแบบนอกจากยาคุมแล้วมันมันก็มีหลายอย่างอะลองปรึกษาแพทย์ดู แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ว่าเราก็ search Google ดูว่าเอ่ออะไรที่มันมันคอยที่ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนโดยที่ไม่ต้องไปกินยาคุมถ้าผู้ชายนะกรณีของผู้ชาย ถ้าผู้หญิงกินยาคุม ถ้ากินยาคุมแล้วอ้วนหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องปรึกษา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน อ่าคราวนี้นะคะ ก็ขอจบไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย